ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่าอุปาทาน คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของตัณหา นั้นมีหลักธรรมอยู่สี่ประการด้วยกันนั่นก็คือ กามุปาทาน ถือมั่นในกาม ถือมั่นว่าเป็นของเรา หมกมุ่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา ทิฏฐุปาทาน ถือมั่นในความคิดเห็น เรายึดติดในความเห็นผิดเป็นเหตุให้มีการโต้เถียง แสดงความคิดเห็นต่อกันและกัน ศีลปัตตุปาทาน คือยึดมั่นในศีลพจน์ ยึดมั่นในธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ทำสืบๆกันมา จนไม่ได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาว่า การที่ตนเองนั้นมีศีลพจน์และยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ อัตวาทุปาทาน ถือมั่นว่าเป็นตัวตน ถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของเรา ด้วยอำนาจของความเห็นผิดนั่นเอง ฉะนั้นอุปทานทั้งสี่ประการนี้จะทำให้เราเปรียบเสมือนลูกอ่อนยากรรัฐ ก็เหมือนเราไปยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของ กิเลสตัณหานั่นเอง เจริญพร